แต่เพื่อนก็จะเตือนว่าเราควรจะมีช่วงเวลาที่เราแบบเสียใจบ้าง ปล่อยให้อารมณ์มันได้ระบายออกมาบ้าง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงทุกคน มันจะมีช่วงหนึ่งที่อุ้มรู้สึกว่าแบบมันอั้นๆ มันเหมือนแบบเราว่าเราโอเคนะ แต่มันรู้สึกเหมือนยังไงไม่รู้ อยากจะร้องก็ไม่ร้อง อยากจะดีใจก็ไม่ดีใจ มันเหมือนอึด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 อยู่ข้างในอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับ On'oum นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่อุ้มได้ปล่อยคลิปว่าทำไมอุ้มถึงเป็น single mom ออกไปเนาะ มีหลายๆคนนะคะทักเข้ามาถามเยอะมากว่าเรามีวิธีการรับมือยังไง วิธีการจัดการกับตัวเอง วิธีการดูแลลูกยังไง สามารถเป็น single mom แล้วก็ใช้ชีวิตต่อมาได้นะคะ feedback จากคลิปนั้นก็คือแบบเยอะมากๆ อุ้มได้รับกำลังใจจากทุกคนเยอะมากๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยจริงๆ ที่แบบว่าให้กำลังใจกันเนาะ แล้วอุ้มก็เพิ่งรู้ว่ามีแม่ๆหลายคนนะคะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเหมือนแบบว่าเราไปพูดในสิ่งที่เขาก็กำลังคิดอยู่รู้สึกอยู่นะคะยังไงอุ้มก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่แบบว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ลำบากใจกำลังตัดสินใจนะคะ เราก็ต้องชั่งข้อดีข้อเสียนะคะ อุ้มไม่ได้บอกว่าการที่อุ้มตัดสินใจมาทางเนี้ยมันดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกอะไรแต่ละอย่าง มันมีราคาที่เราจะต้องจ่ายเนาะอ่ะกลับมาสู่คำถามของเรานะคะ อุ้มมีวิธีการยังไงในการที่จัดการตัวเองแล้วก็ดูแลลูกนะคะ ในภาวะที่เราต้องแบบว่าเป็น single mom เนาะก็หลังจากที่เราเลือกทางนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองเนาะอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาแบบดูแลจิตใจของตัวเองก่อน แต่อุ้มเป็นคนที่โชคดีมาก เวลาที่เรามีความเครียด ความไม่สบายใจ ความทุกข์ใจอะไรแบบนี้อุ้มจะเป็นคนที่แบบไม่ได้เก็บมาคิดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ความเครียดเรามีแต่ว่าอุ้มนอนหลับทุกคืนนะ แต่คือในสภาพจิตใจของเราโดยปกติคืออุ้มโอเคมากๆเลยอะมันก็น่าจะมีความเครียดที่เราไม่รู้ตัวระดับใต้สำนึกอะแล้วก็มันไม่ได้แสดงออกมาในทางอารมณ์ของเราทุกคน คือมันไปแสดงออกทำให้หน้าหมองคล้ำ หน้าเคร่งเครียด ผิวเป็นสิว ซึ่งก่อนหน้านี้บอกเลยว่าช่วงที่เราอะสภาพจิตใจไม่ดีนะคะ สิวเราขึ้นหนักมาก ผดเราขึ้นหนักมาก แต่สำหรับบางคนนะคะที่มีอาการเครียดมากๆ อุ้มก็แนะนำนะคะ ว่าให้ไปปรึกษาจิตแพทย์ร่วมด้วยนะคะ จะบอกว่าวิธีที่อุ้มดูแลตัวเองก็คืออุ้มอะประหลาดนิดนึง คืออุ้มเป็นคนที่ดูแลตัวเองจากภายนอกเข้าไปสู่ภายใน อยากจะบอกว่าวิธีเนี้ยทุกคนมัน work มากๆเลยนะ ถ้าเราเห็นภายนอกของเราแบบว่าดูโอเคอะภายในของเรามันก็จะค่อยๆแบบว่าดีขึ้นตามมาตามมา ซึ่งเดิมอะอุ้มเป็นคนที่เป็น acne prone skin ก็คือเป็นผิวที่สิวค่อนข้างจะขึ้นง่ายอยู่แล้วนะคะ พอมันยิ่งกระตุ้นด้วยฮอร์โมน กระตุ้นด้วยความเครียดแล้วเนี่ยสิวมันพร้อมจะกลับมาปะทุตลอดเวลา แต่พอช่วงที่อุ้มท้องแล้วก็ให้นมมารีเนี่ย คือตอนนั้นนะผิวแห้งมากๆ เชื่อว่าแม่หลายคนเป็น แต่พอหยุดให้นมปุ๊บสิวกลับมาขึ้นเลยจ้า ตอนนี้ก็กลับมามีปัญหาหน้ามันเหมือนเดิม พอปัญหาหน้ามันเสร็จสิวมันก็ขึ้น อุ้มก็มีสิวจากการใส่แมสด้วย เพราะว่าสิวมันจะชอบขึ้นบริเวณคาง ตรงบริเวณที่เสียดสีกับแมสนะคะ คือคลำได้เลยมันจะรู้สึกว่ามันสักๆ แล้วก็ชอบมีสิวอุดตันตรงหน้าผากตรงนี้นะคะ เวลาที่เรายิ่งเครียดอ่ะมันก็ยิ่งขึ้น ตอนนี้นะคะ อุ้มก็เลยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ลดอาการเป็นสิว ลดสิวอักเสบนะคะ อุ้มก็เลยจัดมาเป็น combo เซตนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ La Roche-Posay Effaclar Serum และตัว Duo Plus นะคะ ซึ่งเซตนี้นะคะ อุ้มก็เคยแนะนำเพื่อนๆ แล้วก็เคยแนะนำคนไข้ที่เป็นสิวนะคะ ไปใช้ด้วย ตัว Effaclar Serum นะคะ เขาก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยในการลดการอักเสบของสิว แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนะ โดยมีส่วนประกอบหลักทั้งหมด สาม ตัวนะคะ นั่นก็คือ แอล เอช เอ นะคะ ช่วยผลัดรอยสิว Salicylic Acid นะคะ เป็นตัวสลายสิวอุดตัน แล้วก็มี Glycolic Acid นะคะ ลดสิวอุดตันที่กำลังจะปะทุในอนาคต และนอกจากนี้นะคะ เขาก็มีตัวเด็ดนั่นก็คือเขาใส่วิตามิน บี ทรี นะคะ เพื่อมาลดอาการระคายเคืองสำหรับตัวเนื้อสัมผัสนะคะ ก็จะเป็นเซรั่มใสๆเนื้อบางเบา พอทาไปสัก สอง สัปดาห์นะคะ อุ้มก็จะรู้สึกว่าแบบหน้ามันเริ่มเรียบขึ้น สิวอุดตันเม็ดเล็กๆนะคะ ก็จะหลุดออกไป สิวอักเสบเล็กๆ ก็ช่วยให้ยุบแห้งด้วยนะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องรอยสิวด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ สิวอุดตันเนี่ยมันเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของต่อมไขมัน แล้วก็เซลล์ผิวที่ไม่ยอมหลุดลอกออกไปนะคะ มันก็เลยอุดตันสะสม พอใช้ครีมที่ช่วยผลัดเซลล์นะคะ มันก็จะทำให้สิวอุดตันมันหลุดออก แล้วหน้าเราก็จะเรียบขึ้นนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ เราก็ต้องให้ความชุ่มชื้นกับผิวคืนเข้าไปด้วยแม้ว่าหน้าเราจะเป็นสิวนะคะ แต่การที่เราใช้ยาสิวหรือว่าผลัดเซลล์ผิวมากๆเนี่ย มันก็อาจจะทำให้หน้าเราแห้งได้นะ อุ้มก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ตัว Duo Plus ตัวนี้นะคะจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ทำมาเพื่อคนผิวมัน คนเป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่ามันจะไม่อุดตันผิวเรา แล้วก็ไม่เหนียวนะทาแล้วซึมง่ายมากๆ อุ้มก็ใช้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ แต่งหน้าทับต่อก็ไม่เป็นคราบ ตัวนี้นะคะก็ทาหลังจากตัวเซรั่มพอทาทับกันเนี่ยตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ มันช่วยให้สิวยุบไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะโชว์รูปให้ดู พอเราส่องกระจกนะคะ แล้วเรารู้สึกหน้าดูดีขึ้น ผิวเรียบไม่มีสิวนะ มันก็ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะ ได้พลังบวกจากการที่เราดูดีนะคะ มันก็จะช่วยทำให้จิตใจภายในเราดูดีขึ้น ความสุขของอุ้มช่วงนี้คือง่ายมากทุกคน เราปวดเมื่อยเราก็ได้ไปสปา ไปนวดผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ได้ไปทำเล็บอะไรแบบนี้พอเรารู้สึกว่าโอ๊ยเล็บเราสวยอ๋อเราไม่ปวดเมื่อย หน้าเราก็ดี แล้วทุกอย่างมันก็จะดีดีดีตามๆขึ้นมาเองนะคะแน่นอนค่ะทุกคนถึงแม้ว่าแบบหลายๆคนจะดูว่าอุ้มแบบโอเคใช่ไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันโอเคตลอดเราไม่เจ็บไม่ปวดอะไรคือมันก็ไม่ใช่นะคะจริงๆมันก็ยังมีมุมที่แบบว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกเครียดพอเราได้เห็นหรือเราได้ยินได้ฟังเราก็รู้สึกไม่ดีอยากจะร้องไห้มันมันมันก็ยังมีเป็นพักๆนะคะแต่อุ้มโชคดีว่าอุ้มมีเพื่อนอะเป็นจิตแพทย์ทุกคน แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทด้วยเราก็แบบโทรไปหาเลยก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟังว่าแบบเออเนี่ยเออมันเกิดอะไรขึ้นหนึ่งสองสามสี่นางก็จะคอยแบบว่าประเมินจิตใจฉันประเมิน <laughs> ประเมินความรู้สึกว่าเออเราอยู่ในภาวะโอเคไหมซึมเศร้าหรือเปล่าเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะ support แล้วก็เป็นห่วงนะแล้วเพื่อนก็บอกว่าโอเคแกเก่งมากที่แบบว่าผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้โดยที่ไม่ได้มีอาการซึมเศร้าหรืออะไรเลยแต่เพื่อนก็จะเตือนว่าเราควรจะมีช่วงเวลาที่เราแบบเสียใจบ้างปล่อยให้อารมณ์มัน ได้ระบายออกมาบ้าง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงทุกคน มันจะมีช่วงหนึ่งที่อุ้มรู้สึกว่าแบบมันอั้นๆ มันเหมือนแบบเราว่าเราโอเคนะ แต่มันรู้สึกเหมือนยังไงไม่รู้ อยากจะร้องก็ไม่ร้อง อยากจะดีใจก็ไม่ดีใจ มันเหมือนอึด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 อยู่ข้างในอย่างเงี้ย เออ ก็ถามเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าแกต้องให้เวลากับตัวเองได้เสียใจ ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองแบบเสียใจจริงๆจังๆเลย ด้วยภาระที่ต้องรับผิดชอบหลายๆอย่าง แล้วก็แบบกดอารมณ์ กดอารมณ์ กดอารมณ์เข้าไป พอแบบเพื่อนพูดมาอย่างเงี้ย แล้วก็เออว่ะ แล้วเราก็เลยแบบไปเปิดเพลงเศร้านั่นนี่นู่น แล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้ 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 ออกมาแบบโฮใหญ่ๆ หลังจากนั้นก็คือโล่งมากเวอร์ ทุกคนแบบเออ เราได้ปล่อยให้ตัวเองเสียใจด้วย อย่ากดอารมณ์ตัวเองไว้อย่างเดียว ความเศร้าความอะไรมันได้มันได้ออกมา ก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่เป็นจิตแพทย์ของอุ้มด้วยนะ ที่คอยแบบว่าดูแลรักษาสภาพจิตใจเรา และอย่างที่บอกสิ่งที่ทำให้อุ้มนะใช้ชีวิตได้โดยที่ยังมีโฟกัสอยู่ รู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่พัง รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ยังมีคุณค่า ยังประสบความสำเร็จอยู่ก็คือว่าเรื่องงาน จริงๆคือทุกคนพอพอเราแบบเหมือนเราล้มเหลวในเรื่องบางเรื่องใช่ไหม แล้วเราก็พยายามหาอีกเรื่องนึงที่มาแบบชดเชยความมั่นใจของอุ้ม ก็คือเรื่องงาน อุ้มไปทำงานดูแลคนไข้ ทำคนไข้ทุกคนให้สวยขึ้น ได้ออกไปพบปะผู้คนได้แบบพูดคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นงานที่อุ้มรักมากๆ แล้วอุ้มก็คิดว่าอุ้มทำได้ดี อุ้มเข้าใจเลยอะการที่คนเราเป็นแบบแม่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียว การที่เราต้อง dependent กับคนอื่นอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าคุณค่าของตัวเองลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบมีลูกนะ อุ้มก็อยากจะแนะนำว่าถ้าทำงานได้นะก็ให้ทำงานนะคะ สักอย่างหนึ่งที่เราแบบมีรายได้ พอที่จะใช้จ่ายเลี้ยงดูตัวเอง ที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา การที่เรามีงานมีเงินที่เราดูแลตัวเองได้เนี่ยมันทำให้เรามีความมั่นใจ มันทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง มันทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ก็แล้วแต่คนนะ แต่อันนี้มันแบบในความรู้สึกของอุ้มอะ อุ้มอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเยอะมาโดยตลอดก็ได้ เออและอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราท้อไม่ได้ แพ้ไม่ได้ นั่นก็คือลูกค่ะ การที่เรามีลูกนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ ฉันจะไม่ค่อยมีเวลามานั่งเสียใจ เช้าตื่นขึ้นมาเราก็ต้องหาข้าวให้ลูกกิน เราก็ต้องแบบอาบน้ำแต่งตัวลูกเล่นกับเขา และเขาก็อยู่ในวัยที่กำลังแบบเรียนรู้ทุกอย่างเร็วมาก ช่วงนี้ก็คือพูดได้เยอะแล้วทุกคน แล้วเขาก็จะมีความเหมือนกวน เอาแต่ใจในบางทีหรืออะไรเงี้ย เราก็จะต้องแบบโฟกัสเขาค่อนข้างเยอะ มันก็เลยเหมือนทำให้เราแบบมันยุ่งมากๆ มันไม่มีเวลาที่เราจะไปแบบเสียใจอะไร ไม่มีเวลาที่เราจะไปฟูมฟายอะไร เพราะว่าแค่งานกับลูกก็คือหมดหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเนี่ยก็ต้องพาลูกมาเล่นน้ำนะคะ พาลูกไปเล่นบ้านบอล พาลูกไปทะเล พาลูกไปไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ ใช้เวลาคุณภาพกับลูกให้เยอะๆ น้องมาลีก็แบบมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบประคับประคองให้มันเป็นครอบครัวอยู่เนี่ย มันส่งผลดีต่อลูกจริงๆหรือเปล่า ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ทุกบ้านที่เราจะสามารถอยู่กันได้แบบสงบสุขเพื่อลูกเนาะ แต่ถ้าบางบ้านที่เขาสามารถอยู่กันสงบสุขไม่ทะเลาะไม่อะไรกัน ไม่มีพลังงานลบปล่อยหากันตลอดเวลาเนี่ยและทนอยู่เพื่อลูกได้ มันก็เป็นอีก option หนึ่งนะคะ แม่ๆทุกคนก็ลองชั่งน้ำหนักดูดีๆนะ มันไม่ได้มีคำตอบตายตัวในชีวิตนะคะ อุ้มก็เคยเห็นบางบ้านนะ เป็นญาติญาติเนี่ยแหละ แม่เขาก็ทนมาก ทนทนทนเพื่อลูกนะคะ สุดท้ายก็ทนประมาณสัก สามสิบ ปี แล้วสามีก็ค่อยแบบใจเย็นลง แล้วก็กลับมารักกันดี แต่ก็คือ ระหว่างทางนั้นก็คือแบบ นึกออกปะสักวันหนึ่งอ่ะเขาก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเออเราไม่สามารถรอได้ขนาดนั้นออกมาเลยก็มีความสุขเลยอ่าพูดอย่างนี้ละกัน <laughs> แล้วก็อยากจะฝากว่าถ้าช่วงที่แบบจิตใจเราไม่ดีนะ ก็พยายามลดการใช้โซเชียลลงก็จะช่วยได้ ยิ่งเราเสพโซเชียลนะมันก็ยิ่งทำให้เรายิ่งเครียด หรือการที่ไปดูเพจสอนการเลี้ยงลูกแบบ perfect ต้องบอกว่าอุ้มอ่ะเป็นคนที่อุ้มไม่ตามอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์ไหนเลย เพราะว่าอุ้มดูแล้วอุ้มเครียด เรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีเท่าเขา เราไม่ได้เป็นแม่ที่แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหรือเลี้ยงลูกถูกตามตำราตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไงมีความเครียดก็อย่าไปเสพสื่อพวกนั้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดที่อุ้มอยากจะฝาก เราจะไม่ย้อนกลับไปมองในอดีต เราจะไม่เสียใจเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต เพราะว่าถ้าถามอุ้มเนี่ยอุ้มเสียใจไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น หรือว่าจะย้อนกลับไปว่าแบบโหเราไม่คบกับคนนี้เราไม่แต่งงานกับคนนี้เราไม่มีลูกอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่เคยอยู่ในความคิดอุ้มเลย เพราะว่าต่อให้อุ้มย้อนเวลากลับไป การตัดสินใจตอนนั้นมันก็คือสิ่งที่เราแบบตัดสินใจดีที่สุดแล้ว สิ่งที่ทุกอย่างมันเกิดจากความรักของเราจริงๆในตอนนั้น มันเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้เราอ่ะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดในทุกวัน เพื่อที่เราจะไม่กลับไปเสียใจว่าทำไมเราไม่ได้ทำ ซึ่งทุกอย่างผลของการกระทำนะคะ มันก็จะส่งผลต่อเราในอนาคตต่อไป นี่แหละค่ะ ก็คือสิ่งที่อุ้มจะมาแชร์เพื่อนๆ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
อลินมาดูสิวมามิ เอาให้ดูสิวมามิ โอ้โหให้ดูสิวมามิไหนสิว โอ้โห รักมามิเหรอ สาเหตุของการเกิดสิวนี่คือมารีคิสมามิเยอะหรือเปล่าเนี่ย